เรื่องแรงกดดันและแรงจูงใจต่างๆที่นำไปสู่การใช้ยาเสพติดขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น นักเรียนที่ได้ชนะเลิศนะคะจากโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวันลำดับต่อไปค่ะเป็นตัวแทนที่ชนะเลิศเรียงความแดงจากโรงเรียนวัด หินดาดค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุธาวรรณ นกพวง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดหินดาด กระแสบุญชูอุทิศ วันนี้ดิฉันจะมาอ่านเรียงความเรื่องโครงการแดค่ะ โครงการแดเป็นโครงการที่ทำให้ พวกเราตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น และโครงการแดเป็นโครงการเกี่ยวกับการสอนในเรื่องยาเสพติดที่ทำให้พวกหนูรู้จักยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายมากขึ้น และมีความรับผิดชอบกับตัวเองมากขึ้น โครงการแดทำให้พวกหนูรู้จัก 1. มิตรภาพ 2. ทางเลือกที่ดี 3. วิธีดูแลการรับผิดชอบของตนเอง 4. แรงกดดันจากเพื่อนๆ 5. การโฆษณา 6. ได้รู้จักโทษของการสูบยาเสพติด 7. ความเชื่อโดยทั่วไปเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติด 8. รูปแบบการตัดสินใจที่ถูกต้อง 9. แรงกดดันของตนเอง 10. การเขียนป้ายยาเสพติด 7. สารที่ทำร้ายร่างกายของเราตามอวัยวะต่างๆ เช่น บุหรี่ กัญชา เหล้า สารระเหย โครงการนี้ทำให้พวกหนูรู้จัก ยาเสพติดและความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสามารถนำความรู้จากโครงการแด มาใช้ในชีวิตประจำวัน และการตัดสินใจแบบแดเป็นการตัดสินใจที่ทำให้พวกหนูมีความรู้มากขึ้น และพวกหนูขอขอบคุณโครงการแดที่ทำให้พวกหนูมีประสบการณ์ในการเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและโทษของสิ่งที่ทำร้ายร่างกายของเรา จากการที่พวกหนูได้เรียนรู้จากโครงการแด พวกหนูสามารถนำความรู้จากโครงการแด มาตัดสินใจในเรื่องต่างๆในการคิดให้รอบคอบมากขึ้น และจากการที่พวกหนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติด พวกหนูก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดเหล่านั้น ทักษะที่พวกหนูได้เรียนรู้จากโครงการแด คือการหลีกเลี่ยงจากการที่ถูกเพื่อนๆชักจูงให้ไปทำสิ่งไม่ดีและสิ่งผิดกฎหมาย พวกหนูขอให้โครงการแดอยู่คู่คนไทยตลอดไป เพื่อให้นักเรียนรุ่นต่อๆไปจะได้เรียนรู้ถึงโทษของ การสูบยาเสพติดและการที่จะหลบหลีกการชักจูงเข้าสู่ยาเสพติดได้ คำปฏิญาณของหนูคือจะหลีกเลี่ยงแรงกดดันและแรงจูงใจต่างๆที่จะนำไปสู่การใช้ยาเสพติด คำมั่นสัญญา จะตัดสินใจอย่างฉลาดเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่และยาเสพติดอื่นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นนะคะเรียงความที่เขาเด็กๆนะคะที่ได้เรียบเรียงนะคะจากการได้เป็นนักเรียนแดนะคะ ลำดับต่อไป นักเรียนแดทุกคน จากโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวันและ โรงเรียนวัดหินดาดนะคะนักเรียนจะต้อง กล่าวนะคะคำมั่นคำปฏิญาณและคำมั่นสัญญาพร้อมกันนะคะ ปฏิบัติกิจกรรมจากตามคุณครูแดเชิญค่ะดาบครูแดดาบตำรวจรุ่ง สมพนิชค่ะ
โอเคครับผมเอาครับนักเรียนแด ยืนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมากล่าวคำปฏิญาณนะครับเป็นเสียงดังๆนะครับนะให้ไปถึง ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับ1 2 3คำปฏิญาณแดเลยนะครับ 1 2 3ค่ะ เก่งมากครับแล้วก็คำมั่นสัญญาครับเสียงดังๆนะครับ เก่งมากครับเอาปรบมือแบบแรงครับคุณแม่สัญญาครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3เก่งมากครับผมนั่งลงครับ
ค่ะนี่ก็เป็นการเรียนกับ ครูแดงนะคะจากตำรวจนะคะ ถ้าเป็น ครู อะไรนะคะสปปฉะเชิงเทราเขต2ก็ เงียบมากและเรียบร้อย <laughs> นะคะค่ะ นักเรียนที่ได้ ผ่านได้เรียนนะคะถือว่าเป็นโชคดี